สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับ gamgy channel เช่นเคยนะคะ ซึ่งวิดีโอนี้นะคะอาจจะไม่ได้แบบตลกหรรษาหรือ <laughs> เป็นตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ไข้ก็ยังมีไข้อยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยสำหรับคนที่ยังไม่รู้ข่าวเนาะตอนนี้คือแก้มนะคะติดเป็นโควิดนะคะ ก็คือพบเชื้อนะคะ วันนี้ อันนี้ก็คือจะมาเหมือนแบบอัปเดตให้ฟังอะค่ะว่าอาการรวมถึงอยากจะมาเตือนนะคะสำหรับคนที่เขาเรียกว่าเหมือนมีความเสี่ยงหรืออะไรต่างๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นการระบาดวงกว้างมากๆนะคะ แล้วก็เป็นการระบาดที่เราไม่ทันคาดคิดและตั้งตัวได้จริงๆ เพราะว่าตอนแรกคือมันหายไปแล้วแล้วทุกคนก็ใช้ชีวิตปกติเลยนะคะ ทีเนี้ยเดี๋ยวแก้มจะขึ้นไทม์ไลน์นะคะ ที่แก้มพบเชื้อหรือว่าตั้งแต่หลังจากพบเชื้อหรืออะไรต่างๆนะคะ ให้ทุกคนได้อ่านกันนะคะ อันนั้นก็จะละเอียดเลย แล้วก็เป็นลายลักษณ์อักษรดี แก้มคิดว่าอันนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่เข้าใจมากกว่าคำพูดเนาะ เดี๋ยวเราไปดูไทม์ไลน์ของแก้มกันก่อนนะคะ โอเค หลังจากดูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทีนี้เดี๋ยวจะมาเล่าเหตุการณ์หรืออาการต่างๆให้ชัดยิ่งขึ้นเนาะ ก็คือวันที่2อะค่ะ แก้มก็ได้มีไปกินอาหารนะคะ ที่ร้านตามนั้นเลยนะคะ แล้วก็ไปต่อที่ท็อปวันนะคะ เป็นผับอยู่ในโซน VIP ด้วย แล้วก็หลังจากที่ท็อปวันเสร็จอะค่ะ แก้มก็ได้ไป ต่อนะคะที่เล้าชื่อว่าดูไบนะคะ ก็คือจะอยู่ตรงข้ามกันเลยกับท็อปวัน แล้วก็ในห้องอะค่ะก็จะมีผู้หญิงอะค่ะเด็กๆที่เด็กๆในร้านนั่นแหละที่เหมือนกับทำงานเชื่อมกับพวกแก๊งของคริสตัลอะค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วอะค่ะที่แก้มถามมาเขาจะทำงานวนๆร้านกันแบบ เสร็จจากร้านนี้ไปร้านนั้นอะไรอย่างเงี้ยร้านนั้นปิดมาร้านนี้อะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยค่ะ ตอนที่แก้มไปที่เล้าอันนั้นอะในห้องอะค่ะ ก็จะอยู่กันแบบโต๊ะเดียวกันแล้วก็นั่งด้วยกันเลยอะแต่แก้มต้องบอกก่อนว่าคือครั้งหน้าแก้มจะระวังกว่านี้ แต่ว่าครั้งที่ผ่านมาเนี่ยขออธิบายนะคะคือด้วยความที่เราเป็นยูทูบเบอร์ซึ่งมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยสำหรับการที่ใครก็ตามอะค่ะ ที่เขาติดตามเราเนี่ยจะอยากเข้ามาทักทายเราชนแก้วกับเรา หรือยื่นแก้วให้ หรือรวมไปถึงเซลฟี่ อะไรอย่างเงี้ยกอดเราอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นเรื่องปกติมากๆนะคะ แล้วเราเองเนี่ยด้วยความที่คิดน้อย และก็แคร์ความรู้สึกเขาอะเราก็ไม่อยากแสดงความรังเกียจหรืออะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าคนที่ติดตามเราพวกนี้ที่ชอบเราอะก็เป็นสิ่งที่เราเองก็รักเขาเหมือนกันอะไรเงี้ย คือก็ต้องพูดตรงๆว่าอันเนี้ยอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่สมควรนะคะ ในอนาคตอาจจะต้องระวังขึ้น แต่ครั้งเนี้ยก็ต้องบอกก่อนว่าเจตนาแก้มอะคือแก้มค่อนข้างแคร์ความรู้สึกของพวกเขามากอะไรเงี้ย ทีเนี้ยตอนนั้นแค่ที่ทำไปอะก็ยังไม่รู้อะไร ทีนี้ก็กลับบ้านใช่ไหมคะ แล้ววันเสาร์ก็แฮงก็คือนอนแต่ในบ้านเลย เพราะว่าเวลาแก้มไปกินแอลกอฮอล์มาอะไรเงี้ย ไปปาร์ตี้มาจะมีความแบบแฮงแล้วก็นอนอยู่ในบ้าน ทีนี้วันที่3ก็ไม่มีอาการเลยนะคะ พอวันที่4เนี่ยคือวันอาทิตย์ก็ไม่มีเหมือนกัน ก็คือแฮงแต่จะมีปวดหัวเหมือนเป็นไมเกรนปกติของแก้มอยู่แล้วค่ะ ปวดข้างเดียว ซึ่งเราก็กินพารา วันที่4เนี่ยก็ไปกินอาหารนะคะ ตอนเย็นแบบทุ่ม 2 ทุ่มเลย พอหลังจากกินเสร็จก็กลับบ้านก็ไม่มีอะไร อาการก็ยังปกติ ทีนี้วันจันทร์ตื่นมาค่ะ ก็กำลังจะแต่งอาบน้ำแต่งตัวทุกอย่างกำลังขับรถอะค่ะ จะขับรถไปทำงานและทางรูบี้เองอะค่ะเขาก็ได้เหมือนข่าวอะจากคนในร้านว่ามีเด็กที่นั่งโต๊ะเดียวกันเป็นนะ รวมถึงคนในร้านอื่นๆที่ไม่ใช่แค่เด็กผู้หญิงเหล่านั้นอะก็จะมีคนอื่นๆที่เป็นแบบเพื่อนๆกันเนี่ยเป็น ด้วย ทีนี้ตอนนั้นแก้มก็แบบชิบหายแล้วกู ก็เลี้ยวรถไปโรงพยาบาลรามคำแหงเลยเพื่อไปตรวจไดทูนะคะ ตอนนั้นเนี่ยก็ไปตรวจแบบก็ถ่ายคลิปออกกันแกล้งถ่ายคลิปตลกกันอยู่เลยค่ะ เพราะอาการไม่มีอะไรเลย ก็ถ่ายคลิปอันนี้กันออกไปนะคะเป็นจะขึ้นคลิปให้ดูอันนี้ มาตรวจโควิดอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม เพราะอีนี่ไปเที่ยวเล้า
อะไรใครไปเที่ยว
มาตรวจแบบไดทรูนะคะโรงพยาบาลรามคำแหง ไปเลยครับ อันดับหนึ่ง ลึกมาก
ข้างนี้
ยังไม่ชิน
ค่ะไม่ต้องเกร็งนะคะ
ก็ยังแบบตลกกันอยู่เลยค่ะ เพราะคิดว่าแบบมึงไปเล้ามานะ เดี๋ยวมึงจะต้องโดน เพราะวันนั้นนะแก้มไปหารูบี้เนาะ ไปเฝ้านางไปเช็คนางนั่นแหละ แต่ประเด็นหลักๆแก้มไม่ได้จะไปตรงนั้น แต่ว่าเราไปเพื่อแบบก็ไปตรวจเช็คนางว่าเอ้ยมันนั่งกับใครหรือเปล่าวะอะไรอย่างนี้ ทีนี้หลังจากที่ตรวจรอบวันนั้นนะคะ ตรวจตอนประมาณ 11 โมงที่โรงพยาบาลราม ผลนะคะออกประมาณ 6 โมงเย็นทุ่มหนึ่งว่า negative ก็คือไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นอีเมล ตอนแรกเขาส่งมาเป็น message ก่อนแบบนี้ message ก่อนนะคะ อีเมลเนี่ยจะมาอีกวันหนึ่งก็คือ มีอีเมลแบบเนี้ยเหมือนมายืนยันอีกรอบว่าเราไม่ได้เป็นนะอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนั้นก็บอกตรงๆเลยว่า คือเชื่อแหละว่าไม่เป็นก็โล่งใจ ก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ยเขายังชั่วหน่อยอะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่เราเป็นกลุ่มเสี่ยง เข้าใจใช่ไหมคะ มันต้องกักตัวอยู่แล้ว แก้มก็ กักตัวต่อ วันที่รู้ผลนะคือวันที่5วันจันทร์เลยรู้เลยว่าตัวเองไม่เป็น แต่ก็หลังจากตรวจเสร็จก็กลับบ้าน แล้วก็อยู่บ้านสั่งแก๊สไม่ออกไปกินข้าวที่ไหนเลยค่ะ เพราะคิดว่าเรามีความเสี่ยงเยอะมาก คือเราต้องรับผิดชอบต่อสังคมไง ถ้าเราเสี่ยงเราก็ต้องกักตัว ต่อให้ผลจะเป็นอะไรก็ตาม แก้มก็คิดอย่างนั้น แก้มก็เลยกลับบ้านมากักตัว ก็ยังเครียดอยู่ดี และใจของแก้มอะคือแก้มรู้สึกว่าไม่เชื่อมั่น อยากจะเพิ่มความชัวร์ ทีเนี้ยค่ะ อีกวันหนึ่งอะค่ะ คือวันอังคารอะวันที่6ก็ไปตรวจอีก2โรงพยาบาล ทีเนี้ยโรงพยาบาลสมิติเวชเนี่ยก็เชื่อมั่น เพราะว่าก็เป็นโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียงศรีนครินทร์เนาะเราก็นั่งรถไปตรวจกันอีกรอบตอนบ่ายโมงทั้งสามคนนะคะ รวมถึงบุญยืนที่เป็นคนขับรถด้วย ทุกๆรอบที่แก้มตรวจอะบุญยืนตรวจกับแก้มตลอดทุกรอบนะเพราะเขาอยู่กับเราแบบบ่อยนะคะ เราก็พาเขาตรวจทุกกับเหมือนเราทุกรอบเลย สมิติเวชก็ไปตรวจปุ๊บก็ตอนที่แทงเสร็จอะค่ะเขาบอกว่ารู้ผล24ชั่วโมง ซึ่งตอนนั้นแก้มแบบเฮ้ยมันนานไป คือแก้มมองว่า24ชั่วโมงอะมันนานไปตรงที่ว่าถ้าเกิดผลเราเป็นบวกหรือลบ แล้วคนใกล้ตัวเราละคือเราจะได้ระวังตัวยิ่งขึ้นอะหรือเราต้องเข้าโรงพยาบาลทันทีอะไรเงี้ยก็เลยไปตรวจโรงพยาบาลที่3ตอน6โมงเย็นก็คือโรงพยาบาลตำรวจโรงพยาบาลตำรวจอันนี้ก็คือประทับใจตรงที่เป็นคุณหมอค่ะมาตรวจให้เราเลย แล้วก็ไม่ใช่ขับรถไปแล้วเป็นแบบเดินลงแล้วก็เป็นห้องที่เขาพ่นฆ่าเชื้ออย่างดี คือเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นห้องเดี่ยวเลยที่ไม่ได้ไปรวมกับคนอื่นเขาแต่คิวค่อนข้างยาวเนาะ และมันก็ไม่ได้แพงมากด้วย ทีเนี้ยพอเข้าไปที่ในห้องใช่ปะคุณหมอเขาจะมีแบบถุงยางใส่มือให้แบบจริงจังมาก คือตอนนั้นแก้มเข้าไปห้องไปอะแก้มตกใจมากเลย เพราะมันเป็นห้องเหมือนเป็นห้องแบบไวรัสเลยอะเป็นห้องแบบ แล้วคุณหมอเขาไม่จับอะไรเลยเว้ยเขาให้เราทำเองทุกอย่าง แต่เขาจะมีถุงมือแบบเหมือนจะมันจะเป็นแบบกำบังแบบเนี้ย แล้วก็มีเป็นแบบหนังถุงมือยางอะพุ่งออกมา แล้วก็เขาก็จะเอามืออีกฟากหนึ่งของเขาอะใส่มาแล้วทุกอย่างเขาจะทำกับเราเหมือนเราเป็นแบบเหมือนเขาเป็นหุ่นยนต์แต่เขาเป็นหมอไงนั่นแหละ ความเป็นหมอเนี่ยก็จะบอกเลยว่าเขาตรวจไปลึกกว่า2ที่ที่ผ่านมามาก แล้วเขาเหมือนเขาหมุนหมุนทั่วแล้วเขาทำเป็นอะแต่ข้อเสียคือเราจะเจ็บมากๆเว้ยเราแบบทรมานมากรวมถึงคอคือเขาล้วงจนเราจะอ้วกอะทั้งๆที่2ที่ผ่านมาชิลมากๆเลยนะคะพอตรวจจากที่โรงพยาบาลตำรวจเสร็จใช่ไหมคะตอนนั้นอะแก้มก็ต้องบอกเลยว่าแก้มมีไข้แล้วไข้ของแก้มอะค่ะตอนนั้นที่ไปตรวจโรงพยาบาลตำรวจเลยอะค่ะคือ 37.6 ซึ่งมันสูงมากนะคะจากปกติคืนก่อนนั้นนะคะแก้มก็มีท้องเสียด้วยท้องเสียออกมาแบบเราก็เลยมองว่าหรือเพราะแอลกอฮอล์ที่เรากินไปก่อนหน้านั้นมันขับออกมาอะไรเงี้ย ทีเนี้ยวันที่ไปตรวจโรงพยาบาลตำรวจอะคืออาการอะไข้มันมาแล้วเว้ยแล้วแก้มอะด้วยความที่ไม่สบายใจมากๆนะคะรอผลไม่ไหวก็เลยมา admit ฟังผลที่โรงพยาบาล BNH นะคะซึ่งโรงพยาบาลตำรวจตอนนั้นที่จะ admit รอเขาบอกว่ามันเต็มคือมันไม่มีที่ให้รอไม่มี admit ไม่มีห้องเขาให้เรากลับบ้านแต่แก้มไม่สบายใจเพราะแก้มรู้สึกว่าเราไม่ควรพาตัวเองไปอยู่ที่ไหนแล้วนะตอนนี้นอกจากโรงพยาบาลรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะคือแก้มก็เลยแบบพยายามหาโรงพยาบาลที่มีห้องว่างนะคะและอยู่ไม่ไกลจากตรงนั้นเพราะว่าอยากจะเอาตัวเองมาอยู่กับหมอให้เร็วที่สุดอะก็มารอผลที่นี่นะคะพอทีนี้พอวันที่7นะคะเขาก็มาแจ้งผลทันทีเลยว่า เราพบเชื้อโควิด ก็เป็นเรื่องที่ช็อกนะคะ ช็อกแบบ คือเราไม่คิดว่าเราจะเป็นเนาะ ข้อแรกเลยอะ แล้วก็คือเราผ่านมาได้ทุกๆเฟสแล้ว แล้วมันก็เป็นเรื่องช็อกมากๆจริงๆนะคะ ทั้งวงการก็คือทั้งคอมเมนต์เองหรืออะไรเอง ทุกคนก็ตกใจว่าแบบแก้มเป็น เพราะแก้มดูแบบตรวจบ่อยมาก รอบที่แล้วก็ตรวจมา2รอบไม่เป็น คือในชีวิตตอนนี้แก้มตรวจมา5รอบแล้วอะโควิดอะ ตอนที่ผลออกอะค่ะ แก้มก็เครียดมาก เพราะว่าจะต้องบอกก่อนทุกคนว่าผลออกวันที่7ใช่ปะ แต่คืนวันที่6อะ ตอนแรกที่แอดมิดอะค่ะ ไข้ 37.6 ใช่ปะ แต่ตอนประมาณตีหนึ่งที่เที่ยงคืนอะ ไข้แก้ม 39 องศาแบบ คือตั้งแต่เกิดมาไม่เคยไข้สูงเท่านี้มาก่อน ทีนี้พอหลังจากที่วันที่7 พอวันที่7ปุ๊บใช่ไหม ผลก็ออกมาค่ะว่าพบ โควิด แล้วก็ผลเป็น positive เนาะ แก้มก็เลยติดต่อนะคะ ขอเอ็กซเรย์ปอดทันที และผลก็ออกมาแล้วว่าปอดปกตินะคะ คือโชคดีตรงที่1ก็คือไม่มีโรคประจำตัว ข้อ2ก็คือตรวจเจอไว เหมือนแบบมีเชื้อปุ๊บเจอเลยอะไรเงี้ย ข้อ3ก็คือเหมือนอายุยังน้อยนะคะ แล้วก็น้ำหนักน้อย อันนี้คือสิ่งที่คุณหมอเขาบอกแก้มมานะคะ ว่าถ้าเกิดมีโรคประจำตัว มีน้ำหนักเยอะ ความอันตรายมันจะเพิ่มขึ้น ซึ่งอาการตอนนี้ก็มีคนถามหลายคนนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ คือแก้มเนี่ยเป็นแค่ไข้ คือมันน่ากลัวตรงที่ว่าแก้มนะคะ มีแค่ไข้ แล้วก็มีท้องเสีย แต่แบบไม่ได้ท้องเสียแบบขนาดนั้นนะ ก็คือท้องเสียแค่ประมาณ2รอบ ไอไม่ไอน้ำมูกไม่มี ไม่คันคอ กลิ่นรับรส จมูก รับรส รับกลิ่น ยังปกติดี อาหารยังอร่อยเหมือนเดิม แก้มว่ามันกลายพันธุ์ไปจนแบบบางทีมันไม่แสดงอาการแล้วอะค่ะ ตอนเนี้ย ซึ่งเราค่อนข้างเป็นห่วงทุกๆคนมากๆตอนนี้นะคะ ว่าคือสำหรับคนที่บางคนที่เขาไม่ได้มีกำลังในการตรวจโควิดหลายหลายๆครั้งขนาดนี้ แก้มก็คิดว่าแบบจริงๆรัฐบาลอะ เขาควรจะเอาเรื่องนี้ไปพิจารณาสำหรับการระบาดระลอกใหม่ คือ ขนาดเราเองที่แบบยังมีกำลังพอไปตรวจหลายรอบได้ เรายังรู้สึกเลยว่า จริงๆแล้วอะภาษีเราหรืออะไรต่างๆอะก็อยากให้เขาดูแลเรามากกว่านี้ นั่นแหละทุกคน คือวันนี้อยากจะมาเตือนทุกคนเลยค่ะว่าการระบาดครั้งใหม่อันเนี้ยมันน่ากลัวมาก มันสำคัญจริงๆนะคะทุกคน เพราะว่าพอไม่มาเจอกับตัวเองอะเราไม่รู้เลยว่ามันอันตรายแค่ไหน เพราะว่าในช่วงเวลาที่แก้มแบบไข้ขึ้นสูงอะแล้วเราหายใจเริ่มติดขัดอะมันไม่โอเคเลย มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะแบบรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ส่วนคนที่เหมือนผลออกเป็นลบอะค่ะ ก็อย่างที่บอกขอให้กักตัวอีกสัก 14 วันได้ไหมนะคะ เพื่อแบบเราหนึ่งก็คือเป็นการลดการแพร่ 2 ก็คือเพื่อมั่นใจของตัวเองด้วยว่าฉันไม่ได้ติดในช่วงระยะเวลาที่เสี่ยงมาอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนี้เลยทุกคน แล้วก็แก้มก็จะขอโทษนะคะ แบบ กับผู้ที่เกี่ยวข้อง ผู้ที่พบเจอหรือผู้ที่มีผลกระทบกับแก้มในครั้งนี้ มากๆนะคะ รู้สึกเสียใจแล้วก็ไม่คิดว่า เราจะเจอ มันเศร้าทุกคนตรงที่ว่า คือถ้าเราเป็นอะอยู่คนเดียวเราได้แล้วก็จบเว้ยมันจบจริงๆนะแต่พอมันเป็นฟีลแบบ เฮ้ย เป็นคนที่เขาไม่รู้เรื่องหรืออะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแย่อะแบบมันแย่จริงๆนะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะแล้วก็ผ่านพ้นช่วงนี้ไปให้ได้นะคะทุกคน ขอโทษจริงๆค่ะ